ละครสั้น sakura เรื่อง คุณป้าขี้อวดกัน พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ นี่ลูกไปบ้านเขาไหม ไปทำไมอ่ะแม่ แม่จะไปอวดเขา ไปอวดเรื่องอะไรครับแม่ อวดเรื่องลูกแข่งบอลได้ที่หนึ่งในงานกีฬากลุ่มของโรงเรียน แล้วก็แม่อะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โอ้ยแม่จะไปอวดเขาเหรอเนี่ย จะไปอวดเขาทำไมล่ะ ก็แม่จะไปอวดเขา อยากให้คนอื่นรู้ ไปไปไป ไปบ้านเขาเถอะ ไม่ต้องไปอวดเขาก็ได้แม่ แม่จะไปอวดเขาเนาะ โอ้ยลูกคนนี้เนี่ย ไม่ให้แม่ไปอวดเขา เดี๋ยวเถอะ งั้นจะไปอวดบ้านนี้เถอะ บ้านใครเนี่ย บ้านพี่หลิวเหรอ งั้นก็ไปดูสิ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แม่จะไปอวดเขาเนาะไหนลองเคาะประตูสิ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่า อุ๊ย ใครมาเนี่ย อ้าว ป้าหลวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหลิว วันนี้ป้ามาบ้านหนูทำไมคะ มีอะไรจะคุยด้วยเหรอ ป้าจะมาอวดเธออะลูกชายฉันแข่งบอลได้ที่หนึ่งในงานกีฬากลุ่มในโรงเรียน แล้วก็ส่วนแม่อะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อ๋อค่ะ ทำไมคะ ป้าก็มาอวดเฉยๆอะค่ะ ต้องมาอวดเธอด้วย แล้วป้าทำไมต้องอวดหนูด้วยล่ะคะ อีเลย โอ้โห เรียกอีเลยเหรอ ตบปากหนึ่งทีเลย อย่ามาพูดแบบนี้นะ เรียกคำว่าอี เอ้า ก็ต้องมาอวดหนูทำไมล่ะล่ะ ป้าเหลย ไม่ต้องมาอวดหนูก็ได้ เอองั้นไม่อวดก็ได้งั้นจะไปอวดคนอื่นดีกว่างั้นก็ไปไปไปเลย เฮ้ยไอ้ป้าคนนี้เนี่ย โอ้โห ดูปากดิ ยังก็พูดกับป้าแบบนี้เลยเหรอเนี่ย แม่ไปอวดเขาทำไมล่ะ เขาก็รำคาญ งั้นไปอวด บ้านนี้ดีกว่า เป็นร้านอาหาร จะไม่กินอะไร
สวัสดีค่ะ ป้าเหลย เอาอะไรดีคะ วันนี้มากินอาหารที่นี่เหรอคะ
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ วันนี้เราจะมาอวดเธอด้วย ลูกชายฉันแข่งบอล งานกีฬากลุ่มได้ที่หนึ่ง แต่ส่วนแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้กี่บาทคะ
3 ล้านบาทค่ะ
อ๋อ แล้วมาอวดหนูทำไมล่ะคะป้าเหลย
ป้าก็มาอวดเฉยๆอะค่ะ แต่ไม่ได้มากินที่ร้านอาหารที่นี่นะคะ แค่มาอวดเฉยๆค่ะ
อ๋อ ทำไมต้องอวดให้คนอื่นฟังด้วยคะ อยากให้คนอื่นรู้เหรอ
ใช่ ใช่แล้ว อยากให้คนอื่นรู้ จะอวดคนอื่นค่ะ แม่ไปอวดเขาว่า งั้นก็ไปก่อน อุ๊ย ไปอวดคนนี้ดีกว่า เนี่ย เสื้อชมพูเนี่ย อวดคนนี้ดีกว่า นี่
ทำไมคะ
วันนี้ป้าจะมาอวดเธอให้ฟัง ลูกชายฉันเนี่ย แข่งบอลได้ที่หนึ่งในงานกีฬากลุ่มของโรงเรียน sakura แล้วก็แม่ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ แค่มาอวดเฉยๆเหรอคะ
แล้วทำไมต้องอวดหนูด้วยล่ะคะ
แค่อยากมาอวดเฉยๆละค่ะ
อ๋อค่ะ อยากให้คนอื่นรู้
ก็อยากให้คนอื่นรู้ค่ะ
โอ้ยไม่ต้องอวดหนูก็ได้ค่ะ
แม่ไปอวดเขาทำไมล่ะ อวดเขาไปทั่ว โอ้ยลูกดิ ทำไมต้อง ลูกทำไมไม่ต้องไปอวดเขาได้ไงล่ะ อุ๊ย ไปอวดคนนี้ดีกว่า เดินผ่านอยู่มาตรงนี้นี่เอง นี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
มีอะไรเหรอคะ
วันนี้เนี่ย เราจะมาอวดกัน อวดลูกชายฉันแข่งบอลได้ที่หนึ่ง ตอนที่มีงานกีฬากลุ่มในโรงเรียน แข่งบอลได้ที่หนึ่ง แล้วก็ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้เงิน 3 ล้านบาท
อ๋อค่ะ ทำไมคะ
แค่มาอวดเฉยๆละค่ะ
โอ้ยทำไมต้องอวดหนูด้วยล่ะคะ
ป้าก็อยากมาอวดเฉยๆ
อ๋อ งั้นเหรอคะ มาอวด อวดให้คนอื่นรู้
ใช่สิ ป้าเดี๋ยวจะมาอวดให้ทุกคนได้รู้ แม่จะไปอวดเขาทำไมล่ะแม่ แม่อวดแค่นี้ก็พอได้แล้ว แม่อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน กลับบ้านได้ยัง หนูอยากกลับบ้าน โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิยังคุยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยอีลูกคนนี้ก็อยากกลับบ้านเนาะ แม่อยากกลับบ้าน โอ้ยอีลูกนี่ ทำไมต้องอ้อนกลับบ้านด้วย ยังคุยกับเขายังไม่เสร็จเลย แม่จะไปอวดคนอื่นเขาทำไม กลับบ้านเถอะแม่ เออ กลับตอนนี้เลยก็ได้ คุยก็ยังไม่เสร็จเลยอีลูกเดี๋ยวเว้ย แม่จะไปอวดเขาทำไม อวดเขามันได้เรื่องอะไรหรือไม่ล่ะ เฮ้ยไอ้ลูกนี่ เป็นอะไรเนี่ย ไม่ให้อวด ให้คนอื่นได้ยินได้ฟังได้รู้ ไอ้ลูกนี่โห อวดแค่นี้ก็พอแล้วแม่ ไอ้ลูกนี่ก็ไม่ให้อวดคนอื่นเนาะ อะไร เป็นไรก็ไม่รู้ดิลูกเนี่ย แม่ทำไมต้องอวดให้คนอื่นรู้โฮ้ย